เฮ้ยโอ้โหนี่เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู อันนี้เราอยู่โบสถ์ที่ มะละกาเนาะมะละกาแล้วก็นี่ฮะโอ้ป้ายจารึกเก่าทั้งนั้นเลย เต็มเลยเต็มเลยมีแต่แบบป้ายจารึกข้างล่างเป็นเมืองมะละกานะ นี่มีป้ายจารึกใช่ไหมป้ายจารึกเนาะ
ป้ายหลุม
<laughs> เอาไปหลุมฮะหลุมอะไรอ่ะ อ๋อเหรออ๋อ <laughs> หยอกครับอันนี้คือป้ายหลุมทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีเขียนว่าของใครเป็นของใครเนี่ยจะมีชื่อตามแล้วก็มีฝั่งที่เราเดินมาเมื่อกี้ฝั่งนู้นที่เดินออกไปทะลุไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเอาวิดีโอดูวิดีโอเต็มๆให้ดูเป็นหลอดนะฮะมีป้ายแรกเลย ใช่ไหมใช่ไหม นี่แล้วก็วิวข้างล่างเอ้ย <laughs> แล้วก็วิวข้างล่างนะครับก็จะเห็นเป็น มะละกาทาวเวอร์ที่ชมวิว แล้ววันนี้มีงานด้วยครับวันนี้มีงานนี่ ตลาดแบบใหญ่มากเยอะเลย นี่ฮะ ประมาณนี้เดี๋ยว คลิปเต็มผมมาเล่าให้ฟังแบบเต็มๆแล้วกันเนาะ อันนี้ถ่ายให้ดูแบบ real time ก่อนแล้วกันครับว่าตอนนี้เราอยู่ณตรงนี้แล้วก็สวยงามมากๆครับ